สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ หงส์ต้องหาตัวเปลี่ยนเกมด่วน อย่าเอาแดนกลางไปแลกสิ่งที่ไม่จำเป็นเพื่อแบรดลีย์นะครับ หลังฝุ่นควันจางลงจากศึกหนักที่เอมิเรตสเตเดียมซึ่งลิเวอร์พูลบุกไปยันเสมออาร์เซนอล0-0 แบบไม่เสียประตู สิ่งที่ต้องพูดถึงคือทั้งด้านดีและด้านย้อนแย้งของฟอร์มทีมชุดนี้ ที่กำลังเผชิญแรงกดดันหนักเข้าใกล้ช่วงกลางฤดูกาลนะครับ แม้อาร์เซนอลจะถูกมองว่าเป็นว่าที่แชมป์แต่จากฟอร์มในเกมนี้พวกเขายังต้องพิสูจน์อะไรอีกมาก ขณะที่ลิเวอร์พูลแม้จะไม่ได้ยิงเข้ากรอบเลย แต่ก็สร้าง XG ได้พอๆกับเจ้าบ้าน และควบคุมจังหวะเกมได้ดีในครึ่งหลัง เกมรุกไร้คนเปลี่ยนเกม ทั้งที่ตัวความหวังนั่งอยู่บนม้านั่งนะครับ เกมนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าลิเวอร์พูลไม่มีทั้งฮูโก้เอกิติเก้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และอเล็กซานเดอร์อิซักที่บาดเจ็บและติดภารกิจทีมชาติ อย่างไรก็ตามความหวังในการจบสกอร์อย่างเฟเดริโกเคียซาก็ถูกจับนั่งยาวตลอดเกมโดยไม่ถูกเรียกใช้เลยแม้แต่นาทีเดียว ซึ่งก็สะท้อนชัดว่าอาเน่สล็อตไม่เชื่อใจเขาในการเล่นตามแท็กติกแบบที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินัยเกมรับ หรือระบบการเล่นโดยรวม การไม่มี super sub ที่ไว้ใจได้แบบดิโอโกโชตาทำให้หงแดงไม่มีตัวเปลี่ยนเกมในช่วงวิกฤต เกมแบบนี้ชัดเจนว่าถ้าจะหาคนยิงให้ทีมชนะ คงต้องลุ้นแบบไม่รู้จะหวังใครจริง ๆ นะครับ แผนสล็อตคือเดิมทุกนัด แต่พอเจอทีมใหญ่กลับ work สิ่งหนึ่งที่สล็อตแสดงออกหลังจบเกมก็คือความรู้สึกว่าเขายืนยันแนวทางของตัวเองได้แล้ว เพราะแผนการเล่นแบบครองบอลอดทนและเปลี่ยนจังหวะรอจังหวะดี ได้ผลกับทีมใหญ่ในลีกแม้จะถูกสื่อบางส่วนวิจารณ์ว่าแท็กติกแบบนี้ฆ่าความสร้างสรรค์ของทีม แต่เมื่อได้ผลกับทีมระดับอาร์เซนอลหรือก่อนหน้านี้อย่างอินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริดและแอสตันวิลล่ามันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าสล็อตอาจไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ที่น่าจับตามองก็คือ ถ้าไปสะดุดกับทีมอย่างเบอร์ลี่ มาร์เซย หรือบอร์นมัธอีกเมื่อไหร่ แผนนี้จะถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรงทันทีครับ ต้องชัดเจนเรื่องแบ็คขวา แต่อย่าเอาแดนกลางไปแลกนะครับ ปัญหาใหญ่ล่าสุดคืออาการบาดเจ็บของคอนเนอร์แบรดลีย์ซึ่งอาจทำให้ต้องพักยาว และส่งผลกระทบต่อแท็กติกทั้งระบบทันที โดยเฉพาะการจัดวางแดนกลางที่กำลังเริ่มลงตัว 3 ทางเลือกที่ลิเวอร์พูลพอจะทำได้คือ 1. ดันโซบอสไลไปเล่นแบ็คขวาอีก 2. ถอยเจเรมี่ฟริมปงกลับจากปีกมาเป็นแบ็ค 3. ใช้โจโกเมสที่เล่นตำแหน่งนี้ได้ตามธรรมชาติ แต่ทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการกลับมาใช้โกเมสครับ เพราะนอกจากจะเพิ่มความแข็งแกร่งเกมรับแล้ว ยังไม่ต้องแตะโครงสร้างแดนกลางที่กำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเรื่อยๆ ห้ามกลับไปทดลองมั่วอีกต่อไป โปรแกรมต่อไปต้องเก็บชัยนะครับ สล็อตต้องระวังไม่ให้ทีมกลับเข้าสู่ช่วง ทดลองผู้เล่น ทดลองแท็กติก แบบหมุนเวียนจนไม่มีความต่อเนื่อง เพราะโปรแกรมที่รออยู่เป็นนัดที่มีโอกาสเก็บ 3 แต้มสูงมาก หากยังเปลี่ยนแบ็คขวาแบบสัปดาห์ละคน ตั้งแต่ฟริมปง โซบอสไล โกเมส ไปจนถึงการเรียกเคอร์ติสโจนกลับมาช่วยเกมรับอีก มันจะกลายเป็นวงจรความสับสนที่ส่งผลกระทบต่อเกมแดนกลางโดยตรง อย่าลืมว่าผลงานที่เอมิเรตส์คือผลลัพธ์จากความนิ่งและวินัยแท็กติกทั้งทีม ถ้าสามารถยึดรูปแบบนั้นไว้ได้ พร้อมการจัดตัวที่ต่อเนื่องลิเวอร์พูลมีโอกาสสร้างโมเมนตัมได้ทันทีนะครับ สรุปต้องหาคนเปลี่ยนเกมให้ได้ แต่ต้องไม่สลับโครงสร้างที่ดีอยู่แล้ว ลิเวอร์พูลยังคงขาดนักเตะที่สามารถเปลี่ยนเกมในยามคับขันอย่างโชต้า และหากยังไม่สามารถเสริมเกมรุกในตลาดได้จริง สิ่งที่สล็อตทำได้ตอนนี้คือต้องนิ่งกับสิ่งที่พอจะคุมได้ โดยเฉพาะในระบบแดนกลางที่เริ่มมีเคมีร่วมกัน หากเลือกใช้โกเมสยืนแบ็คขวา และให้ฟริมปงทำหน้าที่ในบทบาทเกมรุกต่อไป โครงสร้างเดิมจะยังอยู่ และนั่นอาจทำให้เกมรุกเริ่มไหลลื่นขึ้น แม้ยังไม่มีคนเปลี่ยนเกมก็ตามนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ คอมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์ของสล็อตจุดประกายความหวังใหม่ใน FA ครับอาจเปลี่ยนอนาคตลิเวอร์พูลทั้งฤดูกาลนะครับ แม้จะมีเรื่องให้ต้องผิดหวังมากมายในซีซั่นก่อนสำหรับอาร์เน่สล็อตแต่หนึ่งในความพ่ายแพ้ที่ดูเหมือนเขาไม่ได้ถือสาหาความมากนัก ก็คือการตกรอบ FA ครับต่อพลีมัธซึ่งวันนั้นลิเวอร์พูลจัดทีมผสมเด็กดาวรุ่งลงสนาม และหลายคนก็มองว่าเป็นความเสียหายเล็กน้อย ท่ามกลางโปรแกรมหนักของซีซั่นสล็อตมักพูดถึงความเจ็บปวดจากการพ่ายนิวคาสเซิลในคาราบาวคัพนัดชิงที่เวมบลีย์มากกว่ามาก เช่นเดียวกับการตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกต่อเปแอสเชในการดวลจุดโทษที่เจ้าตัวเรียกว่ายากจะลืม ขณะที่การแพ้ทีมระดับลีกวันอย่างพลีมัธซึ่งวันนั้นให้เด็กอย่างเทรนิโยนีเจมส์แมคคอนเนล ไอแซคมาบายาลงเล่น มันไม่ได้อยู่ในลิสต์ความผิดหวังอันดับต้นๆของเขาเลยนะครับ เพราะในเวลานั้นลิเวอร์พูลยังนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกและมีคิวชิงคาราบาวคัพพร้อมเส้นทางยุโรปที่รออยู่ FA คัพจึงถูกมองเป็นแค่ของแถม 11 เดือนผ่านไป มุมมองเปลี่ยน FA คัพกลายเป็นเดิมพันใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ จากจุดที่พวกเขาเคยมองข้ามถ้วยเก่าแก่นี้ไป ในวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงลิเวอร์พูลตอนนี้ตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลแถมตกรอบคาราบาวคัพไปแล้วทำให้ FA คัพกำลังกลายเป็นโอกาสเดียวที่จับต้องได้จริงสำหรับถ้วยในประเทศ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคอมเมนต์เล็กๆ แต่ทรงพลังของสล็อตในงานแถลงข่าวก่อนเกมเจออาร์เซนอลจึงถูกจับตามอง เขาพูดถึง FA คัพว่าแน่นอนว่าถ้าคุณชนะเกมระดับนี้ได้ มันบอกได้ว่าคุณมีศักยภาพพอที่จะไปไกลใน FA คัพและแชมเปี้ยนส์ลีกประโยคนี้ไม่เพียงแค่กล่าวถึง FA คัพแบบผ่านๆแต่มันสะท้อนถึงมุมมองที่เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ จากเดิมที่อาจมองว่าเป็นถ้วยสำรอง กลายเป็นสิ่งที่ควรจะใส่ใจในระดับซีเรียสเลยทีเดียวนะครับ เกมเปิดหัวกับบาร์ลี่ อย่าซ้ำรอยหายนะปี 2008 ที่ราฟาเคยเจอ สิ่งที่สล็อตต้องทำตอนนี้คือโฟกัสไปที่การไม่พลาดในรอบต้นๆของรายการ แฟนบอลรุ่นเก่าอาจยังจำได้ดีว่าเมื่อ 18 ปีก่อนลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของราฟาเบนิเตส เคยพลาดท่าให้บาร์ลี่มาแล้วใน FA ครับแมตช์ที่ไม่ควรจะมีทางแพ้ นั่นคือสิ่งที่สล็อตต้องระวัง เพราะหากพลาดอีกครั้ง มันจะไม่ใช่แค่เกมเดียวที่เสียไป แต่มันจะกระทบภาพลักษณ์ความเชื่อมั่น และความมั่นคงในตำแหน่งของเขาในทันที คว้าแชมป์ FA ครับอาจคือใบเบิกทางต่อสัญญาใหม่ของสล็อต หากสล็อตสามารถพาทีมคว้าถ้วยใบที่ 2 ในรอบ 2 ปีได้สำเร็จ มันจะไม่ใช่แค่ถ้วยแชมป์ธรรมดานะครับ แต่มันอาจเป็นใบประกันความมั่นคงสำหรับอนาคตของเขาที่แอนฟิลด์อย่าลืมว่าสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในอีก 12 เดือนข้างหน้า และท่ามกลางคำถามมากมายเกี่ยวกับทิศทางระยะยาวของทีม ถ้วยแชมป์ FA ครับจะเป็นเครื่องยืนยันว่าเขายังเป็นคนที่ใช่สำหรับโปรเจกต์นี้คำถามคือถ้วยนี้ยังสำคัญอยู่หรือเปล่าสำหรับลิเวอร์พูลคำตอบต้องเป็นใช่แน่นอนนะครับ แม้ในช่วงหลังๆ FA ครับจะดูไม่ใช่เป้าหมายหลักของบอร์ดบริหารที่เน้นเรื่องการเงินเป็นสำคัญ แต่ในซีซั่นที่โอกาสลุ้นแชมป์ลีกริบหรี่ลงเรื่อยๆ ถ้วยใบนี้อาจกลายเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่พอจะมองเห็นได้ และจากสิ่งที่สล็อตพูดในสัปดาห์นี้ มันอาจไม่ใช่แค่ภารกิจแอบหวังอีกต่อไป แต่คือความตั้งใจจริงที่ลิเวอร์พูลควรโฟกัสอย่างจริงจังที่สุดในครึ่งฤดูกาลหลังนี้เลยนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เด็กมันมีใจ ยานดิโอมองเด้สารภาพชัดอยากสวมชุดหงส์ความฝันพ่อคือเห็นลูกเล่นให้ลิเวอร์พูลนะครับ แม้จะพลาดคว้าตัวอองตวนเซเมนโยไปให้กับแมนซิตี้ แต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลยังมีแววกลับมาเสริมแนวรุกอีกครั้ง หากพวกเขาตัดสินใจเดินเกมกล้าๆในช่วงที่เหลือของตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ และหนึ่งในเป้าหมายที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือยานดิโอมองเด้ดาวรุ่งวัย 19 ปีของแอร์เบไลป์ซิกที่ล่าสุดดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะปล่อยไก่ไกลๆว่าอยากมาร่วมทัพหงส์แดงเต็มที่ อยากเล่นให้ลิเวอร์พูลดิโอมองเด้เปิดใจกลางไลฟ์พ่อก็แฟนหงส์ตัวยง จากรายงานของเดฟโอซีคอปนักข่าวสายลิเวอร์พูลใน X ได้เปิดเผยคลิปไลฟ์สด ซึ่งดิโอมองเด้พูดเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า ผมอยากเล่นที่แอนฟิลด์ผมอยากเล่นให้ลิเวอร์พูลนะครับ และยังเสริมอีกว่า ผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวยง ความฝันของพ่อผมคืออยากเห็นผมได้เล่นให้ลิเวอร์พูลนะครับคำพูดนี้ไม่เพียงทำให้แฟนหงส์ตาลุกวาว แต่ยังสะท้อนถึงแรงจูงใจที่มาจากใจจริง ซึ่งอาจกลายเป็นปัจจัยสำคัญในอนาคต หากลิเวอร์พูลหันมาเอาจริงกับแข้งรายนี้นะครับ ดิโอมองเด้ดาวรุ่งพุ่งแรงที่ยุโรปจับตามอง ดิโอมองเด้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับไลป์ซิกในฤดูกาลนี้ โดยทำไปแล้ว 10 ประตูบวกแอสซิสต์รวมกันจาก 16 นัด ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับแข้งวัยแค่ 19 ปี และตามรายงานจากคริสเตียนฟอกนักข่าววงในสายเยอรมัน ก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจจริงจังกับตัวนักเตะรายนี้ เหมือนเดจาวูอย่าให้พลาดแบบกวาดิโออีกนะครับ เรื่องของดิโอมองเด้ทำให้แฟนหงส์อดนึกถึงกรณีโยชโกกวาดิโอไม่ได้ แนวรับโครแอตรายนั้นเคยบอกชัดว่ารักลิเวอร์พูลเช่นกัน และเคยดูเกมกับคุณพ่อมาตั้งแต่เด็ก แต่สุดท้ายก็กลายเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ลิเวอร์พูลมองผ่าน จนแมนซิตี้ฉกตัวไป และตอนนี้เขากลายเป็นกำลังหลักของเรือใบไปเรียบร้อย ในกรณีของดิโอม็องเด้หากลิเวอร์พูลต้องการวางแผนระยะยาวในการสร้างแนวรุกยุคใหม่ ก็ไม่ควรมองข้ามความสัมพันธ์ และแรงปรารถนาของนักเตะที่อยากมาสวมเสื้อลิเวอร์พูลจริง ๆ แบบนี้นะครับ มกราคมอาจยังเงียบ แต่ซัมเมอร์ต้องจับตาให้ดี แม้การย้ายทีมของดิโอม็องเด้ในตลาดหน้าหนาวนี้อาจเป็นเรื่องยากเนื่องจาก FSG และริชาร์ดฮิลส์ยังไม่แสดงท่าทีพร้อมจ่ายก้อนโตในช่วงนี้ แต่เมื่อเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์ปี 2026 เป็นต้นไป หลายสโมสรใหญ่ในยุโรปน่าจะเข้าคิวล่าลายเซ็นแน่นอนและถ้าลิเวอร์พูลปล่อยให้หลุดไปอีกราย คงน่าเสียดายไม่น้อย ดังนั้นคำสารภาพใจของยานดิโอม็องเด้ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่คลิปไลฟ์ธรรมดา แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของดีลใหญ่ที่แฟนหงส์ต้องติดตามให้ดีเลยนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับลิเวอร์พูลจุดประกายความหวังสอบถามดีลอันโตนิโอนูซาปีก wonderkid ค่าตัวพุ่งกระฉูดจากบุนเดสลีการายงานล่าสุดจากอินดี้ไคล่าเผยว่าลิเวอร์พูลได้ขยับตัวในตลาดซื้อขายนักเตะอีกครั้ง โดยมีการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวอันโตนิโอนูซาปีกดาวรุ่งฟอร์มแรงจากแอร์เบไลป์ซิกนะครับนูซาวัย 20 ปี ผู้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายกำลังได้รับการจับตามองอย่างหนักในวงการฟุตบอลยุโรปหลังระเบิดฟอร์มเก่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันให้กับไลป์ซิกและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแข้ง wonderkid ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในโลกณเวลานี้ แม้จะยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ แต่การที่ลิเวอร์พูลเริ่มต้นสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับนูซ่าอย่างจริงจัง ก็ถือเป็นสัญญาณที่น่าจับตามอง ว่าเรากำลังจะได้เห็นดีลใหญ่อีกรายในถิ่นแอนฟิลด์เร็วๆนี้หรือไม่ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าสโมสรจะเดินหน้าเจรจาอย่างจริงจังแค่ไหน เพราะหากคว้าตัวมาได้นูซ่าอาจเป็นอีกหนึ่งเพชรเม็ดงามในแนวรุกของลิเวอร์พูลยุคใหม่ ภายใต้การนำของอาร์เน่สล็อตเลยก็ว่าได้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ลุ้น return สะเทือนแอนฟิลด์สื่อดังชี้แฮร์รี่วิลสันมีลุ้น comeback ลิเวอร์พูลหลังโชว์ฟอร์มจัดจ้าน หมดสัญญาเร็วๆนี้ลิเวอร์พูลอาจสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในตลาดนักเตะ หลังมีรายงานว่าพวกเขากำลังพิจารณาดึงแฮร์รี่วิลสันกลับสู่แอนฟิลด์อีกครั้ง หลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับฟูแล่มและกำลังจะหมดสัญญาเร็วๆนี้นะครับ อดีตเด็กปั้นหงแดงติดเรดาร์ฟอร์มแรงจนแมวมองจับตา ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์โดยอ้างคำพูดของมิกบราวน์อดีตหัวหน้าแมวมอง ซึ่งยังมีสายข่าวในวงการลูกหนังที่น่าเชื่อถือ เขาระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองแฮร์รี่วิลสันอย่างจริงจัง หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับฟูแล่มในฤดูกาลนี้ แข้งวัย 28 ปีรายนี้เป็นเด็กสร้างของหงแดงโดยตรงนะครับ เขาเข้าร่วมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุเพียง 8 ขวบ ก่อนจะถูกปล่อยยืมไปถึง 6 ครั้ง และสุดท้ายขายขาดให้ฟูแล่มในปี 2022 ฤดูกาลนี้วิลสันทำผลงานได้น่าประทับใจ โดยมีส่วนร่วมกับ 11 ประตูในพรีเมียร์ลีกจาก 20 นัด และที่สำคัญคือสัญญาของเขากับฟูแล่มจะหมดลงในอีก 6 เดือนข้างหน้า บราวน์ชี้ดีลนี้อาจไม่ดัง แต่คุ้มค่าลิเวอร์พูลควรพิจารณา มิกบราวน์กล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ไว้อย่างน่าสนใจว่าวิลสันกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขา และนั่นทำให้หลายสโมสรเริ่มสนใจสถานการณ์ของเขา ผมคิดว่าลิเวอร์พูลอาจเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ มันอาจจะดูเซอร์ไพรส์แต่ตอนนี้หงแดงมีประเด็นเรื่องอนาคตของโมซาลาห์และพวกเขากำลังมองหาแข้งริมเส้นเข้ามาเสริม วิลสันอาจไม่ใช่ชื่อที่แฟนตื่นเต้นนัก แต่เขาก็เล่นได้ดีพอๆกับคนอื่นที่ลิเวอร์พูลเคยสนใจเลยนะครับ หากวิลสันรักษาฟอร์มแบบนี้ไปจนจบฤดูกาลและไม่ต่อสัญญากับฟูแล่มลิเวอร์พูลอาจคว้าตัวเขาได้แบบไร้ค่าตัว เป็นดีลที่ความเสี่ยงต่ำมากๆลิเวอร์พูลเคยใช้เงินมหาศาลกับแข้งระดับบิ๊กเนมที่ไม่ work นัก การก้าวออกจากแนวทางเดิมอาจเป็นทางเลือกที่ดีในตอนนี้นะครับ ตัวเลือกสำรองที่น่าสนใจ หากหงส์พลาดเป้าหมายใหญ่ แม้แฟนๆอาจไม่คาดหวังดีลแบบนี้ แต่ลิเวอร์พูลก็เคยเสียเป้าหมายใหญ่ไปหลายรายแล้วในตลาดนักเตะปีนี้ เช่น อองตวนเซเมนโยที่ย้ายไปแมนซิตี้ รวมถึงแอนโทนีกอร์ดอนและยานคูบามินเต้ที่ก็เคยถูกพิจารณาเช่นกัน ในขณะที่อนาคตของโมซาลาห์ยังคงไม่แน่นอน โดยแม้จะไม่มีแผนขายในเดือนมกราคมนี้ตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แต่ดีลดังกล่าวอาจถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาใหม่ในช่วงซัมเมอร์ ซาลาห์จะหมดสัญญาในปี 2027 และมีข่าวว่ารู้สึกไม่พอใจกับการบริหารของสโมสร หลังให้สัมภาษณ์อย่างเผ็ดร้อนว่ามีคนต้องการเขาออกไป หลังเกมเสมอลีดส์เมื่อเดือนก่อน สรุปวิลสันอาจไม่ใช่ดีลในฝัน แต่เป็นตัวเลือกที่ดีและปลอดภัย การกลับมาของแฮร์รี่วิลสันอาจไม่ใช่ดีลที่หวือหวา แต่ด้วยฟอร์มปัจจุบัน ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก ความเข้าใจในสโมสร และค่าตัวฟรีในซัมเมอร์ มันอาจกลายเป็นดีลที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ได้มากกว่าที่คิดนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ลิเวอร์พูลต้องการเติมเต็ม ไม่ใช่แค่ซื้อโชว์ และอาจต้องเตรียมแผนรับมือการเปลี่ยนถ่ายยุคหลังซาลาห์การดึงอดีตเด็กปั้นกลับมา ก็อาจเป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดในเวลานี้ก็ได้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ กู้วิกฤตแนวรับเปิดเหตุผลลิเวอร์พูลต้องปิดดีลมาร์คเกฮีเดือนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันถ้าลิเวอร์พูลยังมองว่าการคว้าตัวมาร์คเกฮีไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนความคิดโดยด่วนเลยนะครับ เพราะจากอาการบาดเจ็บของคอนเนอร์แบรดลีย์ที่อาจหนักถึงขั้น ACL อาจต้องพักยาวตลอดซีซั่นทำให้แนวรับของอาร์เน่สล็อตเหลือตัวเลือกจำกัดลงแบบน่ากังวล และนั่นทำให้ดีลของเกฮีจากคริสตัลพาเลสต้องเกิดขึ้นในตลาดหน้าหนาวนี้เท่านั้น ไม่ใช่รอจนถึงซัมเมอร์อีกต่อไปแล้วครับ อาร์เน่สล็อตเคยบอกทีมไม่ต้องเสริม แต่แบรดลีย์เจ็บเปลี่ยนทุกอย่าง ก่อนเกมเสมออาร์เซนอลแบบไร้สกอร์สล็อตให้สัมภาษณ์ว่า เรามีนักเตะเจ็บเยอะ แต่ถ้าทุกคนฟิตกลับมา ทีมนี้สู้ได้กับทุกทีม แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาแบรดลีย์ก็เจ็บหนัก เมื่อรวมกับโจวานี่เลโอนีที่เอ็นไขว้หน้าขาดไปก่อนหน้านี้ วาตารุเอนโดข้อเท้าพัง และอเล็กซานเดอร์อีซักที่กระดูกขาหักลิเวอร์พูลเจอวิกฤตตัวจริงหายยกแผง แนวรับฝืดจนต้องโยกฟริมปงขึ้นสูง เกฮีคือคำตอบระยะสั้นและระยะยาว โจโกเมสอาจต้องเล่นตำแหน่งแบ็คขวาเพื่อทดแทนแบรดลีย์ขณะที่ฟริมปงถูกขยับขึ้นไปยืนปีกเพื่อแทนโมซาลาห์ที่ติดภารกิจแอฟริกันเนชั่นส์คัพ นั่นทำให้ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเหลือแค่ฟานไดค์กับโคนาเต้ที่ต้องกรำศึกต่อเนื่อง และตอนนี้คาวินแรมซี่ที่เตรียมถูกปล่อยยืมก็อาจต้องโดนเก็บไว้ใช้งานเช่นกัน จากสถานการณ์นี้ลิเวอร์พูลไม่มีทางเลือกอีกแล้ว ต้องดึงเกฮีมาเสริมแผงหลังให้ได้เดือนนี้เท่านั้นครับ พาเลซอ่อนเกม พร้อมลดค่าตัวเกฮีต่ำกว่า 35 ล้านปอนด์ แม้เมื่อซัมเมอร์ลิเวอร์พูลเคยตกลงเบื้องต้นกับเกฮีได้หมดแล้ว และเตรียมตรวจร่างกายก่อนดีลล่มในวินาทีสุดท้าย แต่ล่าสุดโอลิเวอร์กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมพาเลซยอมรับว่า ถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสม สโมสรอาจต้องยอมขาย ยิ่งไปกว่านั้นรายงานระบุว่าค่าตัวในตอนนี้อาจต่ำกว่า 35 ล้านปอนด์ที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับคุณภาพและศักยภาพของเกฮีในแนวรับ ต้องรีบก่อนแมนซิตี้ห้ามพลาดเหมือนกรณีอองตวนเซเมนโยอีกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาเกฮีเช่นกัน หลังรูเบนดิอาสและกวาดิโอบาดเจ็บ ซึ่งถ้าเรือใบขยับก่อนลิเวอร์พูลอาจเสียเป้าหมายสำคัญไปอีกครั้ง เหมือนที่ปล่อยให้อองตวนเซเมนโยย้ายไปเอติฮัดครั้งนั้นลิเวอร์พูลเลือกไม่เดินหน้า แม้มีข่าวลือมากมาย และแฟนบอลก็ผิดหวังไม่น้อย คราวนี้เกฮีห้ามหลุดมืออีกเด็ดขาดนะครับ เกฮีเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลคนต่อไปที่สมบูรณ์แบบ เขาคือกัปตันของพาเลสในวัยเพียง 25 ปี ลงเล่นแล้ว 29 นัดซีซั่นนี้ แถมยังเป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษอีกด้วย และสามารถจับคู่กับทั้งฟานไดค์หรือโคนาเต้ได้สบาย ที่สำคัญอนาคตของฟานไดค์ยังไม่แน่นอน เพราะอายุล่วงเข้า 30 กว่าแล้ว ขณะที่โคนาเต้ก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่ ดังนั้นเกฮีไม่เพียงแค่เป็นทางออกเฉพาะหน้าในตอนนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นรากฐานระยะยาวของแนวรับลิเวอร์พูลไปอีกหลายปีข้างหน้า สรุปลังเลไม่ได้อีกแล้วลิเวอร์พูลต้องเซ็นมาร์คเกฮีภายในเดือนนี้ ทุกอย่างชัดเจนครับลิเวอร์พูลจำเป็นต้องลงมือทันที ไม่รอจนซัมเมอร์ ไม่รอดูท่าทีของทีมอื่น และไม่หวังว่านักเตะจะยอมลดค่าตัวไปเอง โครงสร้างดีลกับเกฮีเคยพร้อมแล้ว เหลือแค่เปิดเจรจาใหม่และปิดให้ได้เท่านั้น เพราะในสถานการณ์ที่ตัวเจ็บเพียบ โปรแกรมชุก และแรงกดดันจากแฟนบอลที่มากขึ้นเรื่อยๆ มาร์คเกฮีคือดีลที่ห้ามพลาดอย่างแท้จริงนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ จับตาแผนเด็ดการจัดตัวเยาวชนลิเวอร์พูลเผยแผนลับสล็อตก่อนบู๊บาร์ลีย์ดูเหมือนว่าอาเน่สล็อตกำลังวางกลยุทธ์บางอย่างที่น่าตื่นเต้นทีเดียวสำหรับเกม FA คัพรอบ 3 ที่จะเปิดบ้านพบบาร์ลีย์คืนวันจันทร์นี้นะครับ โดยเบาะแสสำคัญไม่ได้มาจากแถลงข่าวทีมชุดใหญ่ แต่กลับซ่อนอยู่ในเกมของทีมลิเวอร์พูล U21 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แม้จะไม่มีคำประกาศชัดเจนจากกุนซือชาวดัช แต่การจัดตัวนักเตะในชุดเยาวชนก็เผยให้เห็นแววแผนการที่กำลังจะเกิดขึ้น ดาวรุ่งบางคนหายไปจากทีม U21 ส่งสัญญาณมีชื่อทีมชุดใหญ่เกม FA ครับลิเวอร์พูล U21 ที่ลงสนามพบนอริชมีชื่อของอาร์มินเพกซี่เฝ้าเสา ขณะที่วิลไรท์และลุคแชมเบอร์สกลับมาจากอาการบาดเจ็บลงตัวจริง แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือใครที่ไม่ได้ลงครับ เพราะการไม่มีชื่อในเกมระดับเยาวชนช่วงนี้ มักแปลว่ากำลังถูกกันไว้สำหรับทีมชุดใหญ่ ชื่อที่น่าจับตามองคือคาวินแรมซี่ เทรนิโยนีและริโอเอ็นกูโมฮาที่มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ในเกมพบอาร์เซนอลและก็ไม่มีชื่อกับ U21 ในเกมนี้ สล็อตอาจจัดทีมเกือบเต็มสูบดวลบาร์ลี่ จากรูปแบบนี้ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าอาเน่สล็อตจะไม่หมุนทีมมากเกินไปในเกมนี้ เพราะนักเตะเยาวชนหลายรายที่มีโอกาสถูกเรียกใช้งานถูกกันตัวไว้แล้ว โดยเฉพาะริโอเอ็นกูโมฮาที่ตำนานอย่างจอห์นอาริชเพิ่งออกมาหนุนว่าควรได้รับโอกาสมากขึ้นในทีมชุดใหญ่ เพราะสไตล์การเล่นที่ยากจะคาดเดา และสามารถเพิ่มมิติให้เกมรุกได้ทันที ด้านเทรนิโยนีก็มีรายงานชัดเจนว่าสล็อตวางเขาไว้เป็นหนึ่งในแผนระยะยาว และปฏิเสธข้อเสนอขอยืมตัวจากหลายสโมสรทั้งในอังกฤษและยุโรปลิเวอร์พูลกำลังผสมผสานความอดทนกับโอกาสอย่างสมดุลนะครับนักข่าวลิเวอร์พูลลุยส์บาวเออร์วิเคราะห์ว่าหงแดงอาจกำลังบริหารนาทีในสนามอย่างระมัดระวัง เพราะแนวรุกตัวหลักอย่างฮูโกเอกิติเก้ โคดี้กักโป ฟลอเรียนเวียตและโดมินิกโซบอสไลเริ่มแสดงอาการล้าและต้องได้รับการพัก และนั่นคือช่องว่างที่แข้งเยาวชนจะได้แทรกตัวเข้ามาในถ้วยบอลถ้วยนี้ โดยไม่ต้องถูกดันลงเกมลีกที่เข้มข้นกว่า แม้ตัวผู้เล่นอย่างเทรนต์คอนโดเฮอร์ตี้ อามารานัลโล ทอมมี่พิลลิง และจอชเดวิสันจะยังถูกส่งเล่นให้ U21 แต่ก็อาจอยู่ในลิสต์ที่ทีมงานกำลังประเมินเพื่อปล่อยยืม หรือผลักดันขึ้นชุดใหญ่ต่อไป สรุปคืนวันจันทร์จะเป็นบทพิสูจน์แนวคิดใช้เยาวชนแบบมีแผนของลิเวอร์พูลจากการวางตัวในเกม U21 เรามองเห็นชัดว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ส่งเด็กลงเล่นเพื่อแค่พัฒนา แต่กำลังวางระบบให้ทีมเยาวชนเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสในทีมชุดใหญ่อย่างมีแบบแผน เกม FA คัพกับบาร์ลี่จะเป็นเวทีสำคัญที่เผยว่าแผนของสล็อตเดินไปในทิศทางไหน และว่าที่ดาวรุ่งคนใหม่ของทีมชุดใหญ่จะโผล่จากค่ำคืนนี้หรือไม่ ต้องรอติดตามกันให้ได้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ หัวใจสั่นวันอำลาแข้งอนาคตไกลลิเวอร์พูลหลังเปิดตัวร่วมทัพใหม่แล้วอย่างเป็นทางการ ลิเวอร์พูลต้องกล่าวคำอำลาให้กับหนึ่งในกองกลางดาวรุ่งพรสวรรค์สูงอย่างสโกฟิลลอนเมนี่ที่ตัดสินใจโบกมือลาสโมสร เพื่อเริ่มต้นบทใหม่ในอาชีพกับเรดดิ้งนะครับ แม้เดือนมกราคมนี้จะเต็มไปด้วยความคึกคักจากการเสริมทัพของหงส์แดง ทั้งการคว้ามอ NDI และโนอา อเดโกยาที่เตรียมเข้าสู่ทีมเยาวชนชุด U21 ขณะที่อีกหนึ่งแข้งอย่างอีเฟอันยี่เอนดูเกวจะตามสมทบในช่วงซัมเมอร์ตามกฎฟีฟ่าเรื่องอายุ แต่ในอีกด้านหนึ่งของความเคลื่อนไหวลิเวอร์พูลก็ต้องสูญเสียหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลอะคาเดมี่ต่างจับตามองไปเช่นกัน ลอนเมนี่กล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีม พร้อมเดินหน้าเส้นทางใหม่กับเรดดิ้งสโกฟิลลอนเมนี่มิดฟิลด์วัย 17 ปี ผู้เติบโตจากระดับเยาวชนของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาจากฟุตบอลระดับรากหญ้าในลอนดอนเมื่ออายุเพียง 14 ปี ได้สร้างชื่อเสียงอย่างเงียบๆในฐานะกองกลางที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เจ้าตัวลงสนามให้กับทีม U18 และ U19 ของลิเวอร์พูลรวมกันถึง 30 นัด ตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา และได้รับการยกย่องว่าเป็นแข้งที่มีอนาคตไกล อย่างไรก็ตามลอนเมนี่เพิ่งผ่านการทดสอบฝีเท้ากับเรดดิ้งและทำผลงานได้เข้าตาจนถูกเซ็นร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยเจ้าตัวลงสนามให้ทีม U18 ของเรดดิ้งไปแล้ว 5 นัด ก่อนที่การย้ายทีมจะเสร็จสมบูรณ์ โพสต์ซึ้งอำลาอะคาเดมี่หงส์แดง ขอบคุณที่ทำให้ผมเป็นผมในวันนี้ ก่อนจากลอนเมนี่ได้เดินทางกลับไปที่ศูนย์ฝึกเคิร์กบี้ของลิเวอร์พูลเพื่อกล่าวคำอำลาแก่เพื่อนร่วมทีมและโค้ชพร้อมโพสต์ภาพลงใน Instagram Story ด้วยข้อความที่อบอุ่นหัวใจ ผมอยากขอบคุณทุกสตาฟที่ช่วยหล่อหลอมให้ผมเป็นคนแบบในวันนี้ และขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนสำหรับสายสัมพันธ์ที่ผมจะไม่มีวันลืม ขอบคุณอีกครั้งนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่น่าใจหายสำหรับแฟนบอลที่ติดตามดาวรุ่งรายนี้มาตลอด เพราะเขาไม่เพียงแต่เล่นได้ดีในแดนกลางเท่านั้น แต่ยังสามารถโยกไปเล่นได้หลายตำแหน่งทำให้หลายคนเชื่อว่าเขามีโอกาสไต่เต้าไปสู่ทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคต เส้นทางใหม่ของลอนเมนี่อาจกลับมาสวมชุดหงส์อีกครั้งในวันหน้า แม้จะเป็นการลาจาก แต่แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ยังมีเหตุผลให้หวัง เพราะเรดดิ้งคือหนึ่งในสโมสรที่มีระบบอะคาเดมี่น่าจับตามอง โดยมีชื่อเสียงในการปั้นดาวรุ่งระดับพรีเมียร์ลีกมาแล้วอย่างไมเคิลโอลิเซ่และเอเบเรชีเอเซ่หากรอนเมนี่เดินตามเส้นทางเดียวกัน และพัฒนาฝีเท้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งเจ้าตัวอาจหวนกลับมาเดินลงสนามในแอนฟิลด์อีกครั้ง พร้อมประสบการณ์ที่มากขึ้น และหัวใจสีแดงที่ยังไม่เปลี่ยน การลาจากครั้งนี้อาจเป็นแค่การเดินทางออกไปเติบโต ในเส้นทางที่ใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 10 มกราคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ